หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะครูจากโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ มาเยี่ยมชมโดมนี่นะครับนี่ ที่จะไปสร้างที่โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ เพื่อใช้งานอเนกประสงค์ทุกอย่างนะครับนี่ ป๊าด
คณะครูเพิ่นจะลงมาต้อนรับครับ บ่ เพิ่นเจ้าของสถานที่เพิ่นจะมาเบิ่งนำว่าเฮามาจากไสจากไส
ขออนุญาตนะครับ นี่ถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมนะครับ
โรงเรียนปิด
เด้อนะครับ ทางโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ ผู้อำนวยการนะครับ โรงเรียนนะครับ พร้อมคณะคุณครูนี่นะครับ นี่นะครับ มาดูของจริงจริงๆ นะครับนี่
ตีบัลเล่ต์จังไหน คุณครูชาวลิตค่ะ ช่วยเหลือหน่อยตีบัลเล่ต์
เอาตามสบายเลยเด้อ นี่ยืนตามสบายเลยนะครับ เพิ่งจะเคยเห็นนี่นะครับนี่ ผู้ใดนึกไม่ออกภาพเป็นยังไงนะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้อยู่นะครับนี่ เฉพาะตอม่อเสานี่ก็ขนาดนี้แล้วนะครับนี่
ตัวนี้มัน 36
เจ้าเท่าไหร่
แม่นครับ
ของเรา 34 ออกอีก
ถึงเสาสีขาวครับ
ละสาม
45 เมตร 45 คูณ 30 ครับ หมายถึงเฉพาะตัวอาคารนะ
อ๋อ ของเฮาใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้ 34 ครับ ของเฮา 34 หมายถึง
อันนี้เพิ่นยาว เพิ่นกว้างยาวเท่าใดก็เว้าให้ฟังแหน่นี่
ตัวนี้ป่ะครับ
แม่น
ตัวนี้ 30 เอาปลายเสาเลยนะครับปลายหลังคา
แม่น
36 คูณ 40 เกือบ เดี๋ยวนะครับ เอาอีกเมตรหนึ่ง 45 47 ครับผม
36 คูณ 47
ครับผม
47 เมตรนี่ความยาว
แม่นครับ
โอ้ ของเฮาเด้บาดที่สร้างนี่เด้บาดนี่
40 คูณ 40
40 คูณ 40
ครับ
โอ้
ใกล้เคียงกัน
จังใช้งานได้สมอีหลีเนาะนะครับ เพื่อได้ใช้งานได้ทุกอย่างจริงๆ นะครับนี่
เกือบ 3 เดือน
โอ้ย ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เรียกกับผมอาตมาภาพให้มาถ่ายภาพนะครับ วันนี้นะครับนี่ มาดูโดมนี่นะครับ เพื่อจะได้สร้างที่โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ เด้อนะครับ มีตะข่ายนะครับนี่ 47 เมตรนะครับ ความยาวนะครับ โอ้ย มันใหญ่คักเนาะ
ใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
อันคนวาง100 200นี่มันเอาเยาะหอนเด้ครับนี่ครับนี่
ได้บางคนจะ10 3 6 15คนยังเอาเยาะอยู่ครับแบบนี้ พันคนจะว่าพันคนสิว่าว่าโอ้20 เมตร
เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พอมาเห็นของจริงแล้วค่อยรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ เด้อ คณะคุณครูนะครับ จากโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ เดินทางมาดูนี่นะครับ โดมนี่นะครับ กับผมอัตภาพก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่
ใครไม่เคยเห็นโดมนะครับเห็นแต่ทุ่งนานะครับไม่ใช่
เนาะ ย่ามไปดำนาเนี่ยยกพุละเสาไปโลดว่า นะครับ นักเรียนก็กำลังเรียนอยู่โน่นนะครับเนี่ย ความกว้างความใหญ่นะครับนี่ <laughs> นี่นะครับนี่ โยมก็กำลังวัดความกว้างนะครับ สุดแต่ละเมตรพอดี
30 30
เริ่มจากเสาไปหาเสานี่บ่
ครับ กึ่งเสา
เท่าใด เท่าใดล่ะนี่วัดเบิ่งนี่
ตั้งน่าจะ 30 ครับ 30 บ่พอ 30 30 เมตรครับผม
30 เมตร
ครับผม 30 เมตรกึ่งกลางเสา
กึ่งกลางเสา 30 เมตรนะครับนี่ ออกไปอีกประมาณ
อีกสามครั้งก็ประมาณ 3 เมตรครับ
ประมาณ 36 37 เนาะ
ครับ ประมาณนั้น
36 37 เมตรนะครับนี่ เด้อนะครับ ผมมาเห็นแล้วอลังการเหลือเกิน
แต่ว่าของเฮาแต่สมมุติว่าเฮ็ด เสามันจะน้อยกว่านี้นิดนึง อันนี้มันเสา 60 นะครับ
อันนี้
แต่ว่าผมเขียนแบบไปหนา 40 มันก็เอาอยู่แล้วครับ
โอ้ย ซ้ำนี่แล้ว พอดีงามเลย บ่แล้วก็ดี
สูงน่าจะ บ่เก้ากันครับ หมายถึงตัวเซนเตอร์
แม่น 10 อยู่แล้ว
มันพ้นเสาผมนี่นะผมว่า
โอ้ย มัน 10 ปลายแล้วเลย เสาเท่าไหร่นี่
มาคุยกับอาจารย์หน่อย เสากันนะอยู่ประมาณบ่ 6 ก็น่าจะอยู่ประมาณ 7 ครับ
มันเจ็ดหรือแปด
ขอโทษขออภัยนะครับ ไม่มีความรู้ด้านงานก่อสร้างเลยนะครับ ก็เลยขอเก็บภาพดีกว่านะครับนี่
ตัวเหลืองๆนี่เท่าไหร่นี่เม็ดหนึงบ่นี่
บอยประสานกับอาจารย์ป๊อกไว้หน่อย
เม็ดกลัวอยู่แล้วครับ ก็ได้ไปยืนเมืองเมือง
ประสานกับอาจารย์ป๊อกไว้
สูงเท่าไหร่เหลืองๆนั่น ไปยืนเมืองเมืองสูงสูงเหลืองๆนั่นสูงเท่าไหร่อาจารย์
โอ้ย กะเบิ่งกันนะบ่ใส่ถ้าเจ้ากะถูก
โอ้ยเม็ดปลาย
เม็ดฝายอยู่
ประมาณเมตร50ครับ
เม็ด 50
ประมาณเมตร50ครับใช่
เม็ด50
ครับ
แม่นบ่
พอดีนิดหน่อยแล่นชนกับบ่ พอเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเหลี่ยมนะครับเฮ็ดเหลี่ยมถูนะ
เหยียบถูก
ไม่เอาแบบเหลี่ยมมีเหลี่ยมอยู่แต่ว่าตัวนี้
บ่เฮ็ดเหลี่ยมคมจังซี่ติ
เหยียบถูก
ปรับเอาก็ได้ติ
เอาอันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่บ่
อะไรครับ
อันนี้เฮ็ดแต่พุ่นบ่
แม่นครับตั้งแต่ผมมาเฮ็ดนี่ครับ
บ่
ครับ
โอ้เคยเฮ็ดแล้วติ
บ่ถึง10แล้วครับประมาณ8ก่อนโควิดครับก่อนโควิด7 8
ช่วงก่อนโควิดที่เฮ็ดติ
ตัวนั้นแพท
กันไม่ใช่แต่ผมมี PU โฟมเป็นแบบใส่ฟอยล์
ใส่ไฟจะมามันหลุดออกไว้
จังว่าเราเฮ็ดผมบ่แนะนำใส่ฟอยล์เพราะว่ามันหลุดมันขาดมันเป็นได้
มันหลุดล่อนได้ติ
แม่นครับ
ที่โฟมดีสุด
บางที PU โฟมเฮ็ดแนวนี้บ่ได้ครับโค้งบ่ได้ ครับต้องเอาแบบ
อ๋อ
เอาแต่แผ่นพอครับใส่แผ่นอย่างเดียว
เด้อนะครับ
บานสมมุติว่าหลวงตาในแบบมันเอาต่อปีกออกไปมันก็สวยเลย
อืม
ต่อปีกออกไปข้างละ10เมตร
แม่นแล้ว
เขียนเงียบ
ไปเบิ่งได้ได้ครับ
ได้ พอได้อยู่เอาได้
มันสูงอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันสูงอยู่แล้วมันต่อได้เนาะ
อาชีพมัน เสาธงผ่านบ่
ให้บ่ สูงจังไง
ใหญ่ครับ
ที่ผมมันเอาให้หลวงตาเบิ่งที่ว่าเปิดผมว่า ผ่าน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วย
อัดเดียว อัดกลางตัวเดียวเพราะว่าผมเฮ็ดไป อัดตัวนี้
คณะครูอาจารย์นะครับโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมแล้วก็ ทีมงานผู้รับเหมานะครับ ร้านไข่มุกนะครับนี่ มาดูนี่นะครับโดมนะครับ ความกว้างนี่ นะครับ36 เมตรนะครับ
เฮ็ดจังซี่ครับหลวงตา
แต่ความยาวนี่
ต้องเข้าแถวนำแน่ครับน้อยๆเข้าแถวไป
ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
ทำงาน ไปใส่ทุกมือครับเข้าแถวนี่บ่ตากฝนตากแดด
นั่นแหละ
โอ้ยคันใหญ่ปานนี้ก็คักแล้วเนี่ย
พื้นที่หมายถึงตัวไหนครับบ่หันอยู่ครับ ตัวเสาตรงหน้าเสาธงนั่นเฉพาะพื้นปูนมัน60คูณ40แต่ว่ามันต้องเฮ็ดคุยกับผอ.ครับคุยกับผอ.เพิ่นกับอาจารย์เพิ่นใส่เสื้อเหลืองนี่ ว่าเฮ็ดอยู่กลางเสาธงแต่ว่าต้องเฮ็ดออกปีกมันถึงมา ติดกับต้นไทรนิดนึงนะครับอาจารย์เนาะ
เสาธงเฮาสิอยู่อันบ่กลางนะครับ
ตอนนี้เสาธงมาอยู่กลาง
ใหญ่ลงไหม
บ่กลางของกันที่เทซีเมนต์ไว้เทคอนกรีตไว้ครับ มันไม่อยู่กึ่งกลาง แต่ว่าแต่การเฮ็ดมันต้องเฮ็ดอยู่เสาธงต้องอยู่กลาง
แต่สิงาม
ตั้งจังสิสวยครับ นอกจากย้ายเสาธงไป
เราต้องไปกลาง
รถนักเรียนได้หลายจังเลย
นักเรียน652
เต็มได้นี่
โดมใช่ไหมโดม
นะ
บ่เต็มเลย
ไม่
บ่เต็ม
บ่เต็ม
เต็มแต่ว่าเพิ่น
652 คน
ใส่จัดการเรียนการสอนเนาะ
นักเรียน 652 คนไม่เต็ม
ตรงนี้ก็เรียนรอ
1,400หัวตะพาน 1,400
652 เวลา
อืม
โดมหลังนี้เวลาฝนตกหรือแดดแรงเวลาไม่ได้ไปเข้าแถวที่หน้าเสาธงหน้าเสาธงจะอยู่ในสวนป่านะครับทีนี้ ก็จะให้เด็กมาเข้าแถวที่นี่ก็แค่โซนนั้น600ก็แค่โซนนั้นโซนเดียว
600นั้นโซนนั้นทนเดียว
แค่สนามฟุตซอลแค่นั้นสนามฟุตซอล600นั่ง
โอ้นี่นะครับเนี่ย
ของเราโอ้ย 1,400 เข้าแถวสบายมากเลย
ยืนเข้าแถวหนึ่งช่วงแขนนี่ก็ไม่เต็ม
วัดนี้ก็เต็ม
ไม่เต็ม
เข้าแถวเต็ม
โดมนี้ถ้าเข้าแถวเต็มก็น่าจะจุหลัก
นะครับ
อืม
2,000
หลัก 2,000
ด้วยพื้นที่นะเพราะว่าเทียบอัตราส่วน
พื้นที่เราประมาณ
600 เนี่ย
นี่นะครับนี่
นิดเดียว
สองห้องนี้ออก
ในบริเวณพื้นที่
คุณครูบอกว่าบรรจุได้
ถ้าเข้าเต็ม
2,000 คนนะครับ
เอาพื้นที่ห้อง
สามคนต่อหนึ่งตารางเมตรบ่ครับอาจารย์
2,000 คนเนาะ
ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็คือจะให้เด็ก
รอบแรกมันจะได้ 40คูณ 40ก่อน
เข้าแถวหนึ่งช่วงแขนนะครับ
หนึ่งช่วงเขียนได้
ถ้าเป็นเทียบตารางเมตรก็ผมอาจจะไม่แม่นนะ
เอาไว้วางแผนไปที่แล้วมัน60
แม่นครับตอนแรก
อันนักเรียนอยู่โรงเรียนเฮาหลายปานใดฮึ
ที่ เข้า
ปีนี้
1,400 กว่าครับ
แถวหน้าเสา
1,437 คนก็สิ
1,400
เสา
ประมาณ 1,500 ครับ
1,500ครับประมาณ 1,500
โอ้
ที่นี่
บ่เต็มเนาะบ่เต็มเนาะ
แต่ยกเว้นในช่วง
นักเรียนบ่ล้นออกไปดอกเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันจุได้ 2,000แม่นบ่
ได้ กับประมาณพื้นที่นี่แหละครับเพราะห้องเรียนห้องเนี่ยจะเข้าแถวห่างในจักหน่อย
มัน โอ
ระยะห่างระหว่างแถ้วก็ใส่ห่างนิดนึงครับ
เพื่อไว้พอดีเลยติ
แต่ว่าคันประมาณนี้ก็ได้อยู่ครับเพราะเขาต้องปรับเอาตามนั้น
ใช่ ของเรามันไม่ถึง
อืม
ก็จะเป็น ทั้งตำบลแถวนี้มา
ว่าแม่นอันน้อยๆเขามันทั้งในจะฮู้จักว่าใหญ่คักเนาะ
ใช่ครับเอามาข้างในไงครับ
เด้อนะครับคนนี่ตัวเล็กเลยนะครับเข้ามานี่นะครับเนี่ย
ยาว ท่านก็จะนั่งแสดงธรรม
เบิร์ดครับอันนี้
หมายถึงว่า
ก็คือจำนวนเยอะเนี่ยตอนนั้นคือจำนวนยอด
เครื่องนึงก็ยัง ก็เบิดเด้
จำไม่ได้ว่าผู้เข้ารับฟังธรรม
หมายถึง
เท่าไหร่
ครึ่งเดียว
แต่ว่าสนามบิน
ตัวนี้ครับ
เกือบ
จอดรถเต็มหมด
เครื่องตัวนี้บ่
ครับ
น่าจะหลักพันเกือบ
บ่เบิด
แต่ 1,000 บ่
2,000 ได้
โอ้
ก็นั่งยาวมาจนถึงนี่
ประมาณ ถึงพันคือระหว่าง600 600นี่คือแบบชิดเด้
อันนี้จะเป็นโดมนี้จะเป็น
ระยะห่างแต่ละแถวก็จะบ่กว้าง
งบประมาณ ในแต่ละปีนะครับปีแรกก็คือ ได้ตรงที่เป็นเสาต้นสีชมพูเสร็จตรงแค่นั้น คือตรงนี้จะเป็นโดมสองหลังต่อกันนะครับ
แสดงว่า ทำสองครั้ง
แต่เป็นแปลนเดียวกัน
เสาสีชมพูนี่ช่วงแรก
ช่วงแรกครับห่างกันอยู่ประมาณ2 ปี
โอ
อันนั้นทำเสร็จประมาณปีเศษๆเกือบ2
้
ปีเนี่ยครับก็จะได้โดมหลังนี้มา ก็เอามาต่อกันเลย
เอาเป็นหลังเดียวกันเลยบัดนี้
เป็นงบประมาณจากส่วนไหนครับ
เป็นงบประมาณที่ได้รับจัดสรรมาจากส่วนของ
อ๋อ เป็น
สำนักนะครับ
งบ สองครั้งเนาะสอง
อืม
พอดีผู้ที่ คุมงานก่อสร้างและแปลนเนี่ย ท่านติดภารกิจอยู่ผมโทรเลยเชิญท่าน
อาจารย์ป๊อก
คุณป๊อกครับผม
เพราะว่าส่วนตรงเนี้ยห้างผมเป็นคนทำ
อ๋อครับ
แต่ว่าตรงนั้นเป็นของป่าติ้ว
อ๋อครับผม
ครับผมตอนนั้นครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ก็เลยพาหลวงตากับคณะอาจารย์มาดู
มาดู เพื่อจะได้เป็นแนวทาง
คุณครูนะครับ มาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ความกว้างความใหญ่ของโดมแล้วก็บรรจุคนได้ 2,000 กว่าคนนะครับนี่
โอ้ยนักเรียนอยู่ที่600 กว่า
2,000 นี่ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับนี่
ปัญหาตอนนี้นักเรียน
เด้อนะครับคณะครูอาจารย์นะครับโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมผู้บริหารนะครับ พร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงตาเนี่ยครับปรารถนาจะสร้างโดมนะครับนี่ เลยมาดูแบบตรงนี้นะครับแล้วก็ร้านไข่มุกเนี่ยนะครับ ผู้เคยทำงานก่อสร้างตรงนี้นะครับนี่
หอพักก็จะแน่นครับทีนี้นักเรียนก็จะ
ใช้งานนะครับกับนักเรียนนะครับเวลาฝนตกก็จะได้สะดวกนะครับ แดดร้อนก็จะได้สะดวกนะครับนี่
นักเรียนอยู่ประจำที่นี่เลย
อยู่ประจำที่นี่กินนอนที่นี่ครับของเรา
กินนอนเลย
ครับกินนอนที่นี่ครูต้องดูแลตลอด24 ชั่วโมงครับ เมื่อคืนมีนักเรียน
ดึงออกได้ใช่ไหม
เราไม่ต้องใส่อะไร
แอบหนีออกนอกโรงเรียนตอน
เพราะว่ามันมีปัญหาแล้วมีระยะยาว
4 ทุ่มกว่า ผมก็ต้องตามจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งถึงได้นอน
มันจะไม่ต้อง
ใส่เลย
เขาก็กลับมาเอง
น้ำกลัวมันจะตก
ก็จะเป็น
สงสัย
รู้นะ
พฤติกรรมที่คือนักเรียน
ก็ดึงออก
ก็เข้าใจแต่ว่าใครจะขึ้นไปดึงออก
ที่มาอยู่ใหม่แล้วปรับสภาพยังไม่ได้กับสภาพโรงเรียนประจำ
ก็สูงเนาะ
แต่ก่อนอยู่บ้านอาจจะ
มันสูง
ไปกลับนอนดึกหรือเขาได้ใช้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลาแล้วเขาไปไหนก็ได้
กาวแล้วดึง
พอมาอยู่ประจำตรงนี้เขาปรับตัวไม่ได้เขาก็หนีออกไป
มันโดนความร้อนไงครับ มันไม่ทน
พอหนีออกไปเราก็ต้องตามด้วยความเป็นห่วงมาอยู่กับเราแล้ว
เขาถึงกาว แล้วก็
ครับ
ก็หมดอย่างเงี้ย
อายุประมาณ5 ปี 6 ปี
ตอนนี้น่าจะประมาณ7 ปีแล้วผมทำตั้งแต่ก่อนโควิด
ตอนนี้คือตั้งแต่ป .1
ประมาณนี้แหละไม่เกิน 10 ปี
ครับ
นะครับ นักเรียนป .1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6
ฉนวนกันความร้อน ประมาณนี้ มันจะมีรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นใส่ตะแกรงเหล็ก ก็จะใส่ตะแกรง
อันนี้
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ผู้บริหารนะครับโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ เด้อนะครับมาดูนะครับโดมนะครับที่จะไปสร้างนะครับนี่นะครับนี่ ความกว้างนี่36 37 เมตรนะครับนี่ความยาว40กว่านะครับไม่รู้กว่าเท่าไหร่นะครับคงเกือบ50นู่นนะครับนี่ เด้อนะครับ เพื่อไปสร้างที่โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ นักเรียนจะได้ไม่ตากฝนนะครับเวลาร้อนก็จะได้ไม่ตากแดดนะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับนี่
มางานหรือว่ารูปแบบนี้ครับ ท่านก็ถามแล้ว
ครับแต่ว่า
ความสูงก็จะประมาณนี้
แต่นี่มันเป็น
ห่างนิดนึง
อันนี้พอ
นะครับมาดูตัวจริงนะครับมาดูสถานที่จริงนะครับมันจะได้ นึกออกนะครับว่าขนาดไหนขนาดไหน
ครูพละเป็นหน้าผมพละ
เป็นผู้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ครูพละก็มาเสื้อเหลืองๆไงคะ
ครูพละเจอครูพละนะครับนี่
ตอนนี้ไม่มีที่สนามเด็กเล่นก็เลยไปใช้หอประชุม หอประชุมก็ใช้ประโยชน์
ครับผม
อยู่ทุกวันก็จะเปลี่ยนกันนะ
นี่ก็เหมือนกันครับคือ แต่ความจริงแล้วครูพละก็อยากจะมีการ กั้นนะครับแต่ว่าด้วยว่าเราจะต้องได้ให้เป็นอเนกประสงค์หลายงาน
ค่ะ
พอกั้นแล้วมันก็เลยจะทำให้ไม่อเนกประสงค์
ใช่
ก็เลยกลายว่าไม่ว่าจะเป็นจัดงานเลี้ยงงานกีฬางานสังสรรค์หรืองานนอกที่มาขอใช้พื้นที่ก็จะเป็น
ค่ะขอใช้เป็น
หลังนี้เป็นหลัก
ที่ประโยชน์
เป็นอเนกประสงค์ไปเลยเยอะ
ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูได้ชมนะครับ เด้อ กับผมอาตมาภาพก็ไม่มีความคุ้น เคยนะครับ ไม่ค่อยเก่งกับเรื่องงานก่อสร้างนะครับถ่ายภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ผู้บริหารนะครับ โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับนี่ ปรารถนาจะสร้างโดมนะครับ ร่วมกัน ระดมทุนนะครับ ปัจจัยต่างๆนะครับทุกอย่างนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตาก็ไปร่วมด้วยนะครับ ก็เลยนี่นะครับมาปรึกษาหารือกันนะครับว่าสถานที่ตรงนี้นะครับนี่ ขนาดประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อให้
ผู้รับเหมาโอเคครับมันดูแลสร้าง ติดตาม
โค้งหลายเรื่องมา ราคาตัวราคาสบาย
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะครูอาจารย์นะครับผู้บริหาร โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ พร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับเดินทางมาดู นะครับโดมนะครับที่จะสร้างที่ โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับนี่ ความกว้างนี่37 เมตรนะครับแต่ว่าความยาว โอ้เกือบ50 เมตรนะครับนี่
เพิ่นลาดออกไปอีกค่ะเพิ่นสามเมตรค่ะ
ว่าไงว่าไงผมขอ
ชาติใช่ค่ะออกไปอีกค่ะ
มุมตามแต่ครับ ไรแต่ ไม่ได้ครับ
แต่ว่าของเฮา
ความ
เขาก็ทำไม่ได้ เอาขึ้น
เราจะเป็น กว้าง 36
กว้าง36ของเพิ่นนี่30ซื่อๆบ่
ค่ะ36บวก4
36บวก4เป็น40พอดีนะครับนี่
ยาวเราก็จะเป็น36บวก4ก็จะเป็น40 เมตร
ที่โรงงานเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเหลี่ยมเลยครับ
เอาเป็นจัตุรัสได้ตินี่
ใช่ค่ะ
โอ้ของเพิ่นเป็นแบบยาวเนาะ
8 เมตร
สูง8 เมตรนะครับนี่
ประมาณ แต่ของเพื่อนอาจจะเล็กกว่าเรา ของเพื่อนอาจจะเป็นกว้าง
ตัวที่วัด
36
กว้าง36
ยาว 48
ยาว48
พอครับประมาณ3
30เนาะ
แม่
ของเฮานี่กว้างก็40ยาวก็40
ค่ะ
หลังคามัน
ฟอยล์นี่น่าจะประมาณ
แม่นบ่
ค่ะแม่
หลังคาเนาะ
นี่นะครับนี่
หลังคาก็เท่ากัน
เขาต้องว่าเขาเนี่ยเขา เบิ่งได้
36
36ของเรา40
ไม่ได้คน
อืม
ยาวเขาสิหน่อยกว่าเพิ่นอยู่
ได้3 เมตรว่าได้
มันเบิ่งได้มันนะครับมันเบิ่งบ่ได้
34คูณแล้วก็บวก6นะ
บ่ค่ะ
บ่บวก
เพิ่นจะบวก
34ตัวนี้บวก6กว้าง34บวก6เสาตัวนี้
34เนาะค่ะเนาะ
แม่นบวก
เสาใหญ่นะ บวก6ก็จะเป็น40
เราก็ต้องให้เขาจับเหลี่ยมแล้วฉาบ
3 3
เขารอไป ถ้าเขารอไปในบล็อก
ก็จะเป็น40เหมือนเดิม
เขาเทมา
นี่นะครับ คุณครูนะครับกำลังรายงานความกว้างความยาวนะครับ โอ้ยจนใจอธิบายเหลือเกินนะครับ ไม่เก่งงานก่อสร้างนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เด้อนะครับ ตามเอกสารนี้นะครับนี่
ใหญ่แฮะสรุปเป็นแบบนี้
เนาะ
สมควร
นะครับ กว้าง 40 ยาว 40 นะครับ ที่โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ
กว้าง36ยาว48
แต่ว่าที่นี่นี่กว้าง 36 ยาว 48 นะครับ นี่นะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ 48 นะครับ ความยาวนะครับ 48 เมตรนะครับ สูง 8 เมตรนะครับนี่ความสูงนะครับ แต่ตรงกลางนี่คงจะมากกว่าอยู่นะครับ วัดเอาตรงเสานะครับ
อันนี้มันอย่างนั้นนี่
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดิมเพิ่นนะนะคะ
กว้าง 36 ยาว 48 สูงเฉพาะต้นเสานี่ 8 เมตรนะครับนี่ ที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ แต่ว่าโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมที่จะสร้างนี่กว้าง 40 นะครับ 40 เมตรนะครับ ยาว 40 เมตรนะครับ แล้วก็สูง 8 เมตรนะครับนี่ นี่นะครับนี่แบบแปลนนะครับ <laughs> เรียบร้อยมาแล้วนะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ ผู้ใดยังไม่เคยเห็นนะครับนี่ แบบแปลนนะครับ ก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ นี่แต่เป็นสี่เหลี่ยมกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เสาเจ็ดต้นหรือนี่
เจ็ดต้น
เสาเจ็ดต้นนะครับนี่
เดือนนี้สองสาม
ของเขาเนี่ยมันเขียนแบบเนาะตัวนี้มันจะเป็นสองมันจะแข็ง
เด้อนะครับ นี่แบบก็แบบนี้นะครับนี่
พอครับขออนุญาต
นี่คือ
ตัว
ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
นี่ครับตัวจะมาจากเห็นครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ
สำเร็จออกมาแล้ว
อันนี้คือเรามีตัวอย่าง
พื้นที่ตามพื้นที่ ที่มันมีอยู่
ตัวนี้ในแบบเจ้า จากกี่ตารางเมตร
แบบต่อปีก
1,600 เฉพาะตัวนี้1,600ตารางครับ40คูณ40
อ่านแบบต่อปีกเอาไหม
แต่ว่าตัวปีกมันบ่ได้
หนึ่งสองสามสี่
ปีกนี่ข้างเราได้ต่อออกมาเฮือของ
ข้างละ10ครับ
ห้าหก
โอ้
10คูณ40
หกช่องนะ
10คูณ 40
ป้าที่ดู
หนึ่งสองสาม
เด้อนะครับที่โรงเรียนหัวตะพาน
6 ช่อง 7ต้น
เจ็ดต้น
วิทยาคมนี่จะมีปีกต่อออกมาอีกข้างละ10 เมตรนะครับ
เจ็ดช่อง
ป้าติโตโอ้งามเลยเนาะบานเนาะต่อปีก
หกช่องเจ็ด
งาม
มาเนาะ
ต้น
งามแล้วแต่ว่าหลวงตาเพิ่นถูกใจว่าซั่น
โอ้งามแล้วเนาะเป็น
โอ้อันนี้แห้งได้ประโยชน์หลาย
เอาอยู่นี่บ่มีปีกเนาะอยู่ข้างละ10
บอกครับ
เมตรมื้อนี้มันธรรมดาเด้
เพราะว่ามันก็
แคบ
มันบังคับ
สถานที่มันเต็มแล้วเนาะ
ครับนี่ได้เนี่ยเหมือนกับ
ป้าดบ่แม่นน้อยๆเด้อบาน
ว่าง่ายเพิ่นหันหัวโดมไปจังซี่นะครับ
ได้ป.6 8 2 5 2
เด้อนะครับนี่
เลย คิดเหมือนกัน ดีมากๆเลยเด้อ กี่ปีแล้วอยู่นี่
มาอยู่นี่ถ้านับจากปี62ปีนี้ก็เข้าปีที่6
มาอยู่นี่
ครับแต่ว่าถ้านับก็คือผมอยู่ตั้งแต่ปี54จบมาเลย
อืม
จบเป็นนักศึกษาใหม่ๆมาอยู่นี่ก่อน จากนั้นได้มาอยู่3ปีได้ ไปสอบกรณี
บ่โกรธบ่โกรธบ่ขี้โกง บ่หนามือบ่หนาอื่นบ่หนาโค้งบ่หนางอ
ครับ
เย็นเย็น ชีวิตมันจะสิสุขสงบเด้อ สาธุ สาธุสาธุ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ เดินทางมาดูงานนะครับงานก่อสร้างโดมนะครับ ใช้งานจริงนะครับที่นี่นะครับนี่ โอ้ยลืม นะครับความกว้างนี่37 เมตรนะครับนี่36 เมตรนะครับนี่ ความยาวนี่48 เมตรนะครับนี่ มาดูตัวอย่างไว้นะครับเพื่อจะได้สร้างที่โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ นี่นะครับนี่ สูงใหญ่กว้างยาวนะครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับแล้วนะครับนี่
ค่ะขออนุญาตถวายซองค่าน้ำมันพระอาจารย์
เดี๋ยวพระคุณตามบ่ ไปหาหลวงตาเพิ่นเด้อไปหาหลวงตาเพิ่นจะคุยกับเพิ่นเด้อ
แม่นบ่ครับ เพิ่น
บ่แม่นผอ.เพิ่นขี่รถนำหลังมา
ยังอยู่ข้างเกี่ยวอยู่ครับผมโทรหาเพิ่นว่าหั่นนี่ครับ
เออนั่นแหละคุณยาคุณยาหัน เพราะฉะนั้นบัดนั้นจะค่อยเบิ่งกันเนาะ
ครับ
หลวงตาพากันไปเบิ่งหม่องเซตโดมพุ่นนะโอ้ไปเบิ่งโดมนะ
หลังใหญ่คักบ่ครับหลวงตาครับ
นายเติบโอ้ยสะเวินว่ะ
นะเว้ย
ลูกหลานก็สมมุติจังซี่ก็เล่นได้สบายเลยล่ะ
แม่นครับเป็นทางจัดการเรียนการสอนได้ครับ
บ่แม่นจะเรียนจะสอนล่ะ
ได้ทุกอย่างเลยครับ
นั่นแหละ
ครับ
เฮ็ดอันอื่นได้อยู่ จังซี่นะล่ะ
ครับ